เอาแล้วไงปตท.เริ่มขยับเมื่อเห็น Chery EQ5 รถไฟฟ้า SUV สไตล์คูเป้ออกมาวิ่งในประเทศไทยแล้ว สวัสดีครับพี่น้องชาว Easy Car ท่านกำลังอยู่กับช่อง Easy Car เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องชาว Easy Car ไปเยี่ยมชมข่าวสารความเคลื่อนไหวของรถยนต์ไฟฟ้าของค่ายปตท.เมื่อมีคนจับภาพได้ว่าปตท.ได้นำรถไฟฟ้าของ Chery EQ5 รถไฟฟ้าสไตล์คูเป้ออกมาวิ่งในประเทศไทย โดยที่หลังรถที่มาวิ่งทดสอบในประเทศไทยนั้น ยังมีการติดสติกเกอร์ของปตท.และก็บริษัทลูกอย่าง GPSC หรือบริษัท Global Power Synergy จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูกของปตท.อีกครั้ง และนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของปตท.นะครับ ที่จะผลักดันรถยนต์ไฟฟ้า ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการส่งออกและผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียนนี้ เดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องทุกท่านไปดูสเปครถไฟฟ้าที่ปตท.เนี่ยนำมาวิ่งทดสอบในประเทศไทยของเจ้า EQ5 Chery นี้ก่อนนะครับ ว่าสเปคน่าสนใจแค่ไหน โดยที่ Chery EQ5 นะครับ เป็นรถไฟฟ้า SUV สไตล์คูเป้นะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ไม่ธรรมดามาจากประเทศจีน โดยที่ EQ5 Electric SUV คันนี้นะครับ ถูกพัฒนาภายใต้แพลตฟอร์มของ LFS ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่รองรับรถยนต์ไฟฟ้าของค่าย Chery นะครับ โดยที่ Chery EQ จะเน้นเส้นสายที่ทันสมัยของตัวถังรถ ซึ่งการดีไซน์จะถูกดีไซน์ออกมาเป็น SUV สไตล์คูเป้ จุดเด่นคือตัวถังถูกทำมาจากอลูมิเนียมถึง 93% มาพร้อมกับการดีไซน์กระจังหน้าและไฟหน้าแบบปิดตามรถไฟฟ้าทั่วไป และดีไซน์ยังมาพร้อมกับไฟหน้า LED ทั้งระบบ ล้อเป็นล้อลายแม็กสีดำอัลลอยให้ขนาดมาถึง 20 นิ้ว เพิ่มความเท่ด้วยคลิปเปอร์เบรกสีแดงเข้ามาตรงล้อขนาดใหญ่ ส่วนทางด้านดีไซน์ด้านท้าย ไฟท้ายเป็น LED ถูกลากให้เชื่อมกันทั้งสองฝั่ง มองดูแล้วสวยงามลงตัวและก็ดูทันสมัยมาก มาดูด้านมิติตัวถังของตัวรถกันบ้างนะครับ Chery EQ5 จะมาพร้อมกับความยาวอยู่ที่ 4,630 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,655 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,910 มิลลิเมตร และก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,830 มิลลิเมตร โดย Chery EQ5 มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 280 นิวตันเมตร โดยที่ความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้อยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางด้านระยะทาง Chery EQ5 เนี่ยถูกเคลมไว้อยู่ที่ 510 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง โดยใช้การขับเคลื่อนด้วยระบบ 2 ล้อ ส่วนทางด้านภายในก็ต้องบอกว่าออกแบบมาได้หรูหราและก็พรีเมียมมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ 12.3 นิ้วออกแบบแบบใหม่ โดยที่ภายในถูกลดปุ่มที่ไม่จำเป็นออกเกือบหมดนะครับ เพื่อเพิ่มบรรยากาศและสร้างบรรยากาศให้ดูดีและก็ดูทันสมัย มาพร้อมกับคันเกียร์แบบใหม่ พวงมาลัยดีไซน์ 3 ก้านท้ายตัด และยังให้หลังคาซันรูฟพาโนรามาสีดำเข้ามาอีกด้วย ติดตั้งระบบเชื่อมต่อเครือข่ายอัจฉริยะ ควบคุมระบบเสียงด้วย AI และยังมีระบบฟอกอากาศในตัวรถมาให้อีกด้วย มาพร้อมกับเทคโนโลยี OTA ADAS ซึ่งมีระบบจดจำใบหน้าคนขับอีกต่างหาก และยังรองรับระบบ 5G V2X และอื่นๆอีกมากมาย นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับ Chery EQ5 รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่ปตท.นำออกมาวิ่งทดสอบในประเทศไทย ก็ต้องดูในอนาคตนะครับว่าปตท.จะนำรุ่นไหนออกมาทำตลาดในประเทศไทย หากใครชอบคลิปข่าวสารยานยนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ